สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็มีลูกค้าจากอำเภอปทุมราชนะครับเป็นครับปทุมราชวงศานะครับจังหวัดอำนาจเจริญนะครับผม ได้มาซื้อเครื่อง ZT 180 พัดนะครับ เป็นรุ่นมอเตอร์สตาร์ทนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวช่างเรา เติมน้ำมันเครื่องนะครับ นี่ครับ รุ่นนี้ไม่มีไฟหน้านะครับ เป็นมอเตอร์สตาร์ท ไม่มี รุ่นนี้จะไม่มีสวิตช์กุญแจนะครับไม่มีสายขั้วบวกขั้วลบให้นะครับตัวนี้ แล้วก็ไม่มีไฟหน้าด้วยครับ18แรงนะครับ น้ำมันเครื่องก็4ลิตรนะครับผม มอเตอร์สตาร์ท เป็นเครื่อง Direct Injection นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุด นี่ครับ ลูกค้าก็มาซื้อเองนะครับผม <laughs> ขับรถมารับเองครับ ใส่แตนนะครับเป็นป่ะครับ ไปต่อยลูกค้า
เรียนตั้งอำเภอเลยมาเอา สร้างเรื่องที่ก็ บ้านนู่นไปไป
นี่ครับ
ที่รถ
นี่ครับลูกค้า
เนี่ยแต่ว่าบอกอะไรเนาะ อยู่กับน้ำเนี่ย ครับครับพ่อ
เดี๋ยวนั่งทานครับ นะครับเดี๋ยวเติมใส่กรองอากาศด้วยนะครับ
ปล่อยบ้านเอาท่องที่ละบ้านแล้วมันยังเขาเอาหาห้องได้ละ ขาว่าพอดีเช็คตรงนั้นน่ะ ตรงไหนตรงปากตรงตรงปากนั่นน่ะ ได้ไปรถแต่มันจะเหลืออยู่ ตรงปากมันน่ะแต่มันอยู่ขีดว่านี่ อยู่ปากมันไม่เอง
เอา
เรือได้มี เรือได้มีก่อน เรือที่หนึ่งมีก่อนมีไฟเติมออก ทางมันใหญ่ไง ตัวโค้งกลางไม่เลย
ได้ไหม ครับ เดี๋ยวเติมใส่กรองอากาศนะครับทีนี้ เติมใส่กรองก็ได้เดี๋ยวให้บาสเติมอีก
เอาละครับมาลูกมาอยู่
กรองอากาศก็จะมีขีดบอกนะครับผมก็เติมประมาณนี้นะครับ
ก็แล้ว เออตัวนี้ ที่เอามาปัจจุบันมันจะอยู่ไหน มันเป็นตัวนี้มันเป็นตัวนี้
วัดเบิ้ง
ที่ตัวนี้ ตัววัดฝาที่ไหน มันเป็นฝาแบบไหน
ฝาปิดบ่มีไม่วัดเด้
บ่
นี่ตัววัดนี่ตัววัด
มีบ่มีมัน
เออ
เป็น
นี่ตัววัด
ตัวเดี๋ยวจะมันจะกี่เล็กมันจะกี่เล็กมันว่าตามกี่เล็กมันแหละ ตามกี่เล็กมัน
ยังมีขีดบอกอยู่พอดีอยู่
เอาละ เดี๋ยวใช้กี่ก็ได้นิดนึง
นี่
เรียบร้อยนะครับน้ำมันเครื่อง ก็เติมไปไม่หมดนะครับ เหลือประมาณครึ่งลิตรนะครับผม ดินไว้กับพ่อเตรียม เนี่ยเติมผงกัดสนิมนะครับใส่ กรองอากาศเอ้ยไม่ใช่เติมผงกัดสนิมใส่หม้อน้ำนะครับ เติมใส่กรองอากาศไปเนาะ เติมใส่หม้อน้ำ อ้าว นั่งก้อนไหม พี่ตามเราเหรอ พี่ตามเราเหรอ เอ้ย
ไอ้ รัฐบาล ก็อีก อะไร คนเมื่อ
นี่ครับ หม้อน้ำก็ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ
เนี่ยไอ้เนี่ยที่มัน ที่เราเรียนเท่าไหร่ เรียกเขาตื่นจะโค้ง ตลาด ก็ตัวเรื่อง ไปห้องว่าเนี่ยก็แต่ว่า เขียนไปว่าอันนี้แหละว่า ให้ไปใช้กันอยู่ เอาหรือเปล่า เดี๋ยวแบบนั่งเลยนะ
โอเคครับเต็มแล้วครับ ทีนี้เราเติมน้ำมันนะครับทีนี้ เอียงระบาดมันขึ้นไม่ขับน้ำมัน ฮะ
แต่หลงลงไปไหน
นี่ ตัวไปใส่กันบ่ ไปใส่กันมันก็มีขับน้ำมัน
ว่าน่าจะไปดูได้นะ
บ่
โอ้เป็นร้านเนี่ย เรา
ผ่าเส้นขาดน้ำมันหน่อย
ที่วัดด้วยแล้ว
นี่นะครับ
ยายจะดูเลย เราโรงงาน
ตัวนี้ก็สามารถรองรับน้ำมัน B20 ได้นะครับผม
ถ้ากินเลย
ตัวนี้ก็เติมดีเซล B7 นะครับ
เห็นเลยเวลาที่นะ ที่ผมให้ที่บอก
พอใจละ <laughs> เครื่องเกลลอนขึ้นอยู่บ่
หนึ่ง
บ่
ไรเดียว
เดี๋ยวมาซื้อมาเติมให้เราไหม
เอาจริง
เนี่ยไม่ขึ้นเลยครับ <laughs> เติมไปครึ่งหนึ่ง เนี่ยเติมไปครึ่งถังนะครับ
ผมบ้านเรื่องบ้านหนึ่งบ้านผมบ้าน
แค่นี้บ่
ถือเยอะถือเยอะ และก็บีเขียนอยู่ผมที่ใช้แบบนี้แค่ก็
เออ
ก็หาจะได้ทุกคน
จะเครื่อง เดี๋ยวไอ้จะบอก นิดนึง เอาพอละ โอเค นี่นะครับ ประมาณเกือบครึ่งถังนะครับครึ่งถังนะครับผม ถังน้ำมันค่อนข้างจะใหญ่นะครับตัวนี้ ไอ้ละผ้าหกเปียดเนี่ย โอ้
เว้ยมีถ้อยผม ตอนนี้
เอาเร็ว8 นาทีแล้ว สวัสดี เดี๋ยวลองเครื่องกันนะครับ คูโบต้า ZT 180 พัทนะครับรุ่นมอเตอร์สตาร์ทไม่มีกุญแจนะครับ
ถึงถึง
เฮ้ยไม่มีไฟหน้านะครับ เอา กดติดอีกแล้ว
แค่มาถึงวะ
ว่าลืม
เริ่มไหนเริ่มกดเบ้าบ่
ว่าลืม
อ๋อเริ่มเปิดคันเร่ง
ตัดเอ็มแห้งเลย
เอาไม่
แค่มาถึงแค่มาถึง
โอ้ยเอาจวดเนี้ย ไปหนาชิบหายเลย
ผมเมื่อวันเรียน
โอ้ย
แล้วไป เฮ้ยถึงมาถึงกันเลย
เอาเธอเดียวเนี่ย ติดแล้วครับผม ถ้าคนแรงไม่ถึงหมุนก็ไม่ติดนะครับ วัดออกไหมวัด ฟังเสียงนะครับ เครื่องเร่งแบบ เอาเร่งแบบมาตรฐานเนี่ย เครื่อง เอาเบาๆเลยครับเบาๆ เอาเบาๆเลยเบาๆ เบาอีกเลย เอาเบาๆอีกครับ ไม่ดับเนี่ย เอาดับเลยครับ เครื่องค่อนข้างจะนิ่งนะครับ ครับโอเคครับ ก็ลองเครื่องให้ลูกค้าประมาณนี้ครับผม เดี๋ยว ขึ้นรถลูกค้านะครับ
แค่ว่าขันเรา
ลูกค้าก็อยู่ที่อำเภอ
การรับเนี่ย
ธนุ ปทุมราชวงศานะครับ เฮ้ยธนุมานนะครับผม ปทุมราชนะพี่นะปทุมราชนะครับปทุมราชวงศาอำนาจเจริญครับ นี่ครับรถลูกค้าก็ จะเอาไปใส่ รถอีแตนเพราะว่า ประมาณนี้ครับถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 062-754-5665 081-120-6955 นะครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งนะครับทั่วไทยเก็บเงินปลายทาง ทางไปรษณีย์นะครับหรือว่าถ้าอยู่ใกล้ร้านก็ มารับเองก็ได้นะครับหรือว่าจะให้ไปส่งเองถึงหน้าบ้านก็ได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จะทำคลิปดีๆมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ